สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะนำเสนออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถใช้การกำหนดตัวเลขด้วยสคริปต์ number ร่วมกับ Graph ได้นะครับ ในตอนนี้สกรีนของผมที่เตรียมไว้ก็คือจะเป็นเครื่องมือ Graph ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็เครื่องมือโน้ตที่เอาไว้ใช้ชี้แจงบอกคำสั่ง แล้วก็เป็นเครื่องมือ Math Response ที่เอาไว้เติมค่าตัวเลข ตรงนี้ในเครื่องมือ Math Response ผมได้ตั้งชื่อให้เขานะครับ เป็นตัวแปรว่า เอ็ม อาร์ ทรี นะครับ ทีนี้เพื่อที่จะให้การรับค่าใน Math Response เนี่ยส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของ Graph นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าใน Graph เนี่ยเราทำอะไรไว้บ้าง ในตัว Graph นะครับก็จะเป็นการเขียนค่าสมการที่มีตัวแปรเสริม A นะครับ ที่จะเป็นตัวที่ทำให้ Graph นั้นเคลื่อนไหว หรือว่าเปลี่ยนแปลงลักษณะของ Graph ไปตามสัมประสิทธิ์ A ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในสคริปต์ของเครื่องมือ Graph นั้น เราเขียนไว้อย่างไรบ้าง ในหน้าสคริปต์นี้เราก็จะอ้างถึง number ที่เป็นตัว A ที่เราสร้างไว้ ถ้าเป็นใช้ตัวตัวแปรเสริมตัวอื่นก็ใช้ตัวแปรอื่นนะครับ แล้วเราก็จะอ้างถึงว่าให้ตัวแปร A นั้นนะเชื่อมโยงกับ เอ็ม อาร์ สาม ซึ่งผมได้ตั้งชื่อไว้เมื่อสักครู่นี้ในกล่องในเครื่องมือ Math Response ที่เชื่อมโยงเป็นหยิบเอา numeric value ก็คือค่าที่เป็นตัวเลขมาใช้ โอเค เรามาลองดูกันนะครับว่าผลจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ยังไม่มี Graph เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยน ลองเติมนะครับ ขออภัย เติมเป็น สาม เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง เป็น สอง เป็น หนึ่ง หรืออาจจะเติมเป็นลบหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นว่าลักษณะของ Graph นั้นเปลี่ยนแปลงไปตามตัวพารามิเตอร์นะครับ โอเค ทีนี้นะครับก็จะเพิ่มนะครับการใช้ตัวเลขร่วมกับเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งก็คือเครื่องมือตารางสำหรับเมื่อสักครู่นี้เราก็จะพบว่าตัวแปร a นั้นจะเปลี่ยนไป แต่ว่ามันไม่สามารถเทียบกันได้ว่าถ้า a เป็น หนึ่ง กับ a เป็นลบหนึ่งเนี่ยจะเป็นหน้าตายังไง ถ้าเราอยากให้ Graph นั้นคงอยู่นะครับ แล้วก็สามารถเติมค่าได้หลาย ๆ ค่าเพื่อเทียบลักษณะของ Graph ในการที่ตัวแปรหรือสัมประสิทธิ์เปลี่ยนไปเนี่ยเราก็จะมาใช้ร่วมกับเครื่องมือตาราง ตอนนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเรามีเครื่องมือตารางเพิ่มมานะครับ โดยผมจะตั้งชื่อตัวแปรเขาเป็น ที บี สี่ แล้วเครื่องมือที่เป็นโน้ตก็เป็นคำสั่งเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูว่าใน Edit Graph เราทำอะไรไว้บ้างนะครับ ตรงนี้นะครับผมได้ทำการ Copy นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวแปรเสริมจากเมื่อสักครู่เนี่ยที่เป็น A นะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ และ เอ ห้า ซึ่งจะสามารถทำให้เราเนี่ยสร้าง Graph ที่แตกต่างกันได้ถึง ห้า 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 Graph นะครับ ทีนี้เราก็จะมีตัวแปรเสริม เอ หนึ่ง ถึง เอ ห้า ที่สามารถเรียกใช้ได้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าในสคริปต์เราเขียนยังไงนะครับ ในสคริปต์นะครับ เช่นเดียวกันเลยนะครับ ในหน้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่มีแค่ช่อง Math Response เราก็จะมีแค่เชื่อมโยงในแค่ตัวแปร A ตัวแปรเดียวใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามีสัมประสิทธิ์ถึง ห้า ตัวนะครับ เราก็จะใช้การเชื่อมโยงเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า ซึ่งลักษณะการเขียนด้วย underscore เนี่ย มันก็จะเป็น LaTeX code นะครับ ที่มันหมายถึงตัว A แล้วก็ห้อย หนึ่ง A ห้อย สอง A ห้อย สาม A ห้อย สี่ A ห้อย ห้า ตอนนี้สิ่งที่เราทำก็คือเราเชื่อมโยงกับเครื่องมือตารางที่ผมให้ตัวแปรไว้เป็น ที บี สี่ แล้วก็การดูตำแหน่งของตารางนั้นน่ะนะครับ มันก็จะเป็นการดูเหมือนกับเมทริกซ์นะครับ ในตอนนี้ก็คือหมายความว่าให้ ที บี สี่ เอ หนึ่ง ตัวแรกเนี่ยเชื่อมโยงกับตัวเลขในตารางที่เป็นแถว หนึ่ง หลัก หนึ่ง เพราะว่าในตอนนี้ตารางเรามีคอลัมน์เดียวใช่ไหมครับ ดังนั้นตัวหลักเนี่ยก็จะเป็นแค่ หนึ่ง ส่วนแถวเนี่ยก็จะขยับไปเรื่อยๆ ตั้งแต่แถวที่ หนึ่ง ถึงแถวที่ ห้า โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูผลกันนะครับว่า Preview แล้วจะเป็นอย่างไร ผมจะลองเติมตัวเลขที่เปลี่ยนแปลงไป สาม สอง หนึ่ง และลองดูตัวเลขที่เป็นลบบ้าง ถ้าเป็น ศูนย์ เราก็จะได้เส้นตรง ถ้าเป็นลบ แน่นอนเราจะได้ Graph พาราโบลาคว่ำ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้ก็จะสามารถใช้งานได้หลากหลายขึ้นกว่าการที่เราใช้เครื่องมือ Math Response เพียงอย่างเดียว ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ